สวัสดีครับ วันนี้ Sakana San ก็จะมาแนะนำปลาชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นปลาที่ราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็อยู่ในวงการไม้น้ำวงการปลาเล็ก มายาวนานมากนะครับ โอ้ตั้งแต่ เพิ่งเริ่มเข้ามาเลี้ยงนะก็เห็นปลาชนิดนี้แล้วนะครับ กับ ปลาดินสอทองนั่นเองนะครับ ก็ Nannostomus beckfordi นะครับ ก็นะครับ สกุล Nannostomus เนี่ยเป็นสกุลปลาดินสอเล็กๆนะครับ นาโนก็มาจากคำว่าเล็กนะครับ stoma หรือ stomus นี่ก็เห็นเขาว่าเป็นเรื่องปากนะครับในภาษาลาตินนะครับ ก็คงหมายถึงว่าไอปลาสกุลเนี้ยมันจะมีปากที่เล็กนะครับ ก็ดูเอาก็ได้นะครับว่าเล็กจริงๆนะฮะ แล้วก็ชื่อ beckfordi นะครับก็มาจาก คุณ Beckford นะครับคนที่ค้นพบ แล้วก็นำเสนอต่อ British Museum นะครับทำให้โลกรู้จักปลาชนิดนี้นะครับ ก็ในธรรมชาตินะครับ เราจะพบมันได้ที่ ไกอาน่านะครับ ที่เป็นที่แรกที่พบนะครับ ไกอาน่าสุรินามนะฮะ เฟรนช์ไกอาน่านะครับ มีรายงานว่าเจอในเวเนซุเอลานะครับ แล้วก็ริโอเนโก นะครับ แล้วก็บราซิลในพวกรัฐอามาปาอะไรพวกนี้นะครับ พวกรัฐเหนือเนาะเพราะว่า สุรินามเฟรนช์ไกอาน่าไกอาน่านะครับ ก็จะอยู่ทางเหนือของบราซิลนะครับ ติดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ถิ่นที่อยู่แล้วก็ในที่เลี้ยงนะครับ พบได้ตามร้านปลาเล็กทั่ว ๆ ไปนะครับ มีตั้งแต่ ปลา ที่ไม่ค่อยแพงนะครับ ที่นำเข้ามาจากอินโดนีเซียนะครับ แล้วก็ปลานำเข้าจากเยอรมันนะครับ ก็จะมีชื่อว่า Beckford Eye Red อะไรอย่างนี้นะครับ ถามว่าต่างกันมากไหม จริงๆจะเลี้ยงให้มันแดงเนี่ยทำไมเขามีต่อท้ายว่า Red นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสีแดงนะฮะ มันมีสีแดงตอน heat นะฮะ คือปลาเยอรมันมาเนี่ย heat ง่ายกว่าปลาเพาะอินโดนะ ไม่รู้ทำไม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่รู้จริงๆเราไม่รู้เราก็ตอบไม่รู้เราไม่มามั่วนะคือไม่มาเดาสุ่มส่งเดชนะครับคือ มัน ถ้าดูปกติมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันนะเอาจริงๆแต่ถามว่าถ้าตอนมัน heat เนี่ย เยอรมัน heat นานกว่า heat ง่ายกว่านะครับ ของอินโดตอนนั้นรู้สึกเลี้ยงมาชาติหนึ่งได้อะมันถึงเพิ่งเริ่ม heat นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะแต่ว่าปกติก็จะเลี้ยงในตู้ไม้น้ำเนี่ยนะครับเพราะว่าเป็นปลาที่ไม่ดุร้ายนะครับแล้วก็มีนิสัย ชอบจิกกินตะไคร่ให้นะครับอย่างที่เห็นในคลิปนะครับเนี่ยกำลังจะจิกตะไคร่ให้ดู แต่ถามว่าให้เอามาเป็นปลากินตะไคร่แทนพวกเล็บมือนางแทนพวกอะไรพวกกุ้ง อะไรพวกนี้เพราะว่ามัน มีนิสัยชอบจิกตะไคร่ที่เป็นขนๆอะไรอย่างนี้ บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอย่าหาทำ เพราะว่าชาตินี้ก็คงกินไม่หมดเอาจริงๆโหพี่เล็มแค่เนี้ย แล้วเมื่อไหร่จะหมดนะครับไม่ทันตะไคร่ขึ้นนะครับ น่าจะเลี้ยงจนหมดอายุขัยอะครับตะไคร่ยังไม่หมดตู้เลย <laughs> เอาจริงๆนะ คือมันเป็นปลาที่พอกินตะไคร่ได้แต่ถามว่ามันกินจนมันเกลี้ยงจนมันไม่มีปัญหาตะไคร่เลยได้ไหมมันคงเป็นไปได้ยากนะครับ เพราะพี่ท่านแรง แล้วก็พอกินอาหารเม็ดปุ๊บพี่ท่านก็ไม่มาแล้วนะครับไม่มาสนใจอะไรตะไคร่แล้วนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเอาไว้เลี้ยงสวยๆ ศึกษาพฤติกรรม อะไรเงี้ยโอเคแต่ถ้าแบบ จะเอามาเพื่อหลีกเลี่ยงการใช้เล็บมือนางหลีกเลี่ยงการใช้ยามาโตะหรืออะไรอย่างนี้นะ เขาบอกเลยนะครับไม่ต้องคิดเลิกเลิก เอามันออกจากหัวไปเพราะว่าไม่มีทางนะครับ รู้สึกเหมือนจะเคยลงไปประมาณ50ตัวแหละตะไคร่เส้นผมมันยังเต็มตู้อยู่เลยอ่ะคือมันกินแล้วแทบไม่ลดนะครับ ก็พอมีอาหารปุ๊บเขาก็ไปสนใจอาหารนะ คือในบรรดาปลาดินสอนะมันจะมีแค่ดินสอหัวทิ่มอ่ะ ที่ดูแล้วมันจะกินแล้วได้เรื่องได้ราวที่สุดแต่มันก็ตัวใหญ่เกินไปแล้วก็ไอใบไม้ เขาเรียกว่าอะไรใบอ่อนอะไรพวกนี้บางต้นเนี่ยมันก็จะโดนแทะหายไปนะครับซึ่งก็ไม่เหมาะกับการเอามาเลี้ยง กับตู้ที่มีใบไม้ที่ใบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยนะจริงๆโลกของปลาดินสอเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับดินสอสวยๆตัวใหญ่ๆกว่านี้ก็มีเยอะนะฮะ ก็ น่าสนใจเหมือนกันแต่ส่วนมากก็อย่างที่บอกเหมือนดินสอหัวทิ่มนะฮะ ก็คือกินต้นไม้ใบอ่อนนะฮะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะเหลือแค่พวกไตฟาสพวกมาจินาตัสพวก coral red แล้วก็พวก red senipa Red Amaya อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ Beckfordi อะไรเงี้ยที่มันดูแล้วมันปลอดภัย กับตู้เรานะฮะเพราะที่เหลือนี่แบบไอ้พวกตัวใหญ่ๆแบบประมาณคืบนี่ เคยลงไปนี่พวกเฟิร์นอะไรพวกนี้โอเคพวกอนูเบียเนี่ยโอเคแต่ไม้ข้อบางอย่างนี่แทบจะร้องจากนะครับ Hydrocotyle ก็หายนะครับ ค่อยๆแทะค่อยๆแทะนะฮะเล็บมือนางนี่ Hydrocotyle ถ้าไม่ได้ฟูไม่ได้แบบแข็งแรงจริงยังโดนแทะเลย และไอ้พวกดินสอยักษ์ๆนี่ก็ไม่ต้องสืบนะฮะ หายเกลี้ยงนะฮะ เรื่องให้อาหารนี่ง่ายมากนะครับเพราะเป็นปลาที่กินง่ายนะครับก็อาหารอะไรก็ได้นะครับที่เป็นสำหรับปลาเล็กนะครับขอย้ำนะครับว่าปลาเล็กนะฮะ คือตอนนี้มีปัญหานิดนึงนะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีปัญหา เอ๊ะทำไมปลาไม่กินอาหารคะทำไมปลาเป็นนู่นเป็นนี่คะ เสร็จแล้วเขาเอารูปมาให้ดูเสร็จปุ๊บเราก็เห็นว่ามันเป็นอาหารปลาทองนะครับลอยเต็มไปหมดนะฮะ เราก็ได้แต่ อันนั้นมันกินไม่ได้นะครับปากปลามันเล็กเกินไปที่จะกินอาหารปลาทองนะครับ คืออยากให้เป็นสามัญสำนึกกันเลยนะครับว่า อาหารมันไม่ควรจะแข็งและใหญ่กว่าปากปลามากเกินไปนะครับอันนี้ซีเรียสจริงๆเพราะว่าโอ้โหปลาตายทั้งตู้เพราะว่าให้อาหารผิดกันนะครับก็มีนะฮะเจอมากับตัวเลยตกใจเลยเหมือนกันนะฮะ คือก็อึ้งเหมือนกันนะครับก็อยากให้นึกไว้เลยนะครับเวลาให้อาหารปลาอะไรก็ได้มันไม่ควรจะ แข็งและใหญ่กว่าปากปลาที่มันกิน จนเกินไปนะครับ และยิ่งพวกปลาเล็กนี่มันไม่ควรจะใหญ่เลยนะฮะเพราะมันไม่มีปัญญากินจริงๆและก็อย่างไอ้เจ้าปลาดินสอเนี่ย ตามชื่อสกุลมันเลยว่าปากมันเล็กนะฮะก็ควรจะเป็นอาหารสำหรับปลาเล็กแล้วก็อย่างที่บอกมันไม่ควรจะใหญ่เกินไปนะฮะแต่ตาบิดนี่ก็ควรจะบี้ให้มันนะถ้าจะให้นะเอาจริงๆนะฮะ หรือว่าไปซื้อพวกฮิคาริเวเฟอร์หรือว่า อาหารปลาร้านเอบีคับอันนั้นนะครับก็กินง่ายๆเลยนะฮะไม่ก็อาหารแผ่นนะฮะ เป็นปลาขนาดไม่ใหญ่นะครับก็โตได้แค่ประมาณ 2-3 เซนอะไรเงี้ยแต่มันมีคนเคยบอกว่าใหญ่ได้5 เซน มันก็เกือบแต่ถามว่ามันก็ ที่เคยเลี้ยงมามันก็ไม่ขนาดนั้นนะก็น่าจะได้เกือบ4 เซนละมั้งนะ ไอตัวที่เคย heat นะฮะก็ heat แล้วมันจะมีเส้นแดงขึ้นนะครับ พอดีตอนที่ถ่ายนี่มันยังไม่ heat กันนะฮะ ก็สวยไปอีกแบบแต่ถามว่ามันอยู่สภาพนั้นนานไหมมันก็ไม่ได้นานหรอกเพราะมัน heat ไล่ตัวเมีย สู้กับตัวผู้ตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้นานนะครับก็เลยเป็นที่ชื่อที่มาของชื่อไอ้ Beckford Eye Red อะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ ก็ถ้า pH ต่ำๆเนี่ย มันจะขึ้นง่ายกว่าด้วยจะ heat ไวกว่าแต่ถาม ว่าอยู่น้ำอะไรก็อยู่ได้ทุกน้ำนะครับ เพราะว่าปลาเพาะนะฮะ ปลาเพาะมาแล้วอยู่น้ำอะไรก็ได้แต่ ถามว่ามันทน pH ต่ำได้ไหมมันทน pH ต่ำได้มากกว่าปลาหลายๆชนิดนะฮะ ในธรรมชาติมันคงอยู่ pH ต่ำมาแหละนะ มันเลยทนได้เพราะว่า เปิดคาร์บอนแรงมันก็ยังไม่ตายนะฮะมันก็อยู่ชิวๆขณะที่ปลาอื่น ลอยคอหัวไอ้นี่กันแล้วไอ้นี่ว่ายชิวๆเลยนะฮะ ก็นั่นแหละนะฮะมันก็คงทน pH ได้ต่ำกว่าชาวบ้านเขา คือ pH เปลี่ยนฉับพลันเอามันลงไม่ได้นะครับ เพื่อนร่วมตู้นะครับก็ รวมกับปลาที่เตต้าที่โหดกว่านิดนึงได้อย่างพวก ไฮเพโซหรือว่าพวกเอ็มเพลอร์หรือพวกโคลัมเบียอะไรเงี้ย ยังไม่เห็นมีตายนะก็อยู่ร่วมกันได้นะครับเอาตัวรอดเก่งกว่า คานิดันบางทีอยู่กับไอ้พวกไฮเพโซหรือว่าไอ้พวกมงฮกเซียบางตัวอะไรเงี้ย คานิดันตายนะแต่ไอ้นี่ไม่ตายนะไอ้นี่ดูแบบ นิ่งๆแบบเสื่องๆเฮ้ยมันอยู่ได้ว่ะแต่คาร์ดินันนี่แบบโอ้ดูแล้วแบบไม่น่าจะงอกแงกนะครับคาร์ดินันนี่จริงๆนี่อ่อนมากเลยนะแบบ เจอปลา อะไรดุดุนิดเดียวไล่ก็มีตายนะครับเอาจริงๆคาร์ดินันเนี่ย อ่อนมากนะเป็นปลาที่แบบอ่อนเลยอะพวกนีออนพวกคาร์ดินันตระกูลเนี้ยนะฮะ ไอ้เพื่อนผมมันคนนึงก็ตลกเหมือนกันนะ เขาโทษตัวเองว่าเนี่ยเขาตักปลาไม่ผมเนี่ยตักรุนแรงไปปลาคาร์ดินันเลยตายแต่เรามานั่งดูแล้วมันไม่น่าใช่เฮ้ย เราก็ลืมบอกเขาไปเหมือนกันว่าเฮ้ยเราว่ามันน่าปลามันน่าจะกัดกันนะ ว่าปลามันน่าจะกัดกันเองเพราะเราสังเกตแล้วมันแปลกๆสุดท้ายเนี่ยพอไปแยกไอ้พวกไอ้ตระกูลคาวเตต้าเล็กๆนะครับของแอฟริกาออกปุ๊บคาร์ดินันแม่งไม่ตายอีกเลยนะ ไม่มีปัญหาเลยนะฮะแต่ว่าไอ้มอสโค้ดกับไอ้ดินสอเนี่ยมันดูแล้วมันอ่อนๆเนี่ยแต่มันอยู่ได้เว้ยแต่คาร์ดินันเนี่ยมันเป็นปลาว่ายๆมันอยู่ไม่ได้ <laughs> งงกับมันเหมือนกันนะครับบางทีก็ skill การเอาตัวรอดของปลาแต่ละตัวเนี่ยเวลามารวมกันในที่แคบๆหรือว่าอะไรเงี้ยบางที เราเลี้ยงรวมๆกันเนี่ยแต่ว่าตู้ใหญ่เนี่ยปลามันไม่ดุแต่พอเอามาลดเหลือตู้24เหลือตู้18อะไรเงี้ยบางทีมีปัญหานะอันนี้ต้องระวังนะครับ ต้องดูให้ดีๆนะฮะ แล้วก็ความหนาแน่นในการเลี้ยงปลาของเราด้วยก็มีส่วนนะครับ รวมกันเยอะบางทีดีกว่ารวมกันน้อยๆนะฮะ อย่างที่ผมเลี้ยง Emperor มานะไม่มีปัญหาตีกันไม่มีปัญหากัดกันไม่มีอะไรเลยนะพอลงทีตู้72 มันมีปัญหากันก็ให้มันมีไปดิ มันไม่รู้มันจะว่ายไปทางไหนอ่ะมันก็ ตู้มันกว้างอ่ะมันก็อยู่ของใครของมันน่ะนะ ก็เคยเห็นในตู้ อาจารย์จุนอย่างเงี้ย ตู้3 เมตรอย่างเงี้ย ตู้3 เมตรนี่ร้านบ้านไม้น้ำทุบไปแล้วนะครับเสียดายเหมือนกัน อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็มันก็อยู่ของมันได้นะฮะก็อย่างที่บอกไงเราต้องดูขนาดพื้นที่แล้วก็การสไตล์การจัดอะไรของเราด้วยนะครับแต่ส่วนมากปกติที่ตั้งแต่เคยเลี้ยงมาเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหานะฮะเพราะว่าเราต้องเลี้ยงไอ้พวกตัวห้ามทับห้ามศึกอะไรกันนี้ไว้ด้วยนะฮะไม่ใช่ลงกันแบบไอ้นี่อย่างเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเป็นปลาที่มัน สวยนะครับสวยระดับหนึ่งเลยแหละนะครับแต่มันไม่มีทางไปสวยเท่า Coral Red อะไรพวกนั้นได้หรือว่า Senipa Red อะไรพวกนั้นนะครับพวกดินสอตัวแพงๆพวกนั้น มันอาจจะสวยไม่เท่าแต่ว่ามันก็ราคาย่อมเยาวกว่าเพียบนะครับ มันราคาแค่หลัก 10% ของ เซเนป้ากับริโออามายาเองมั้งนะไอพวก full red พวกนั้นน่ะ มันก็ตัวไม่กี่สิบอ่ะไอถ้าปลาพออินโดอ่ะแต่พวกนั้นมันตัวตั้ง 1,000-2,000 อ่ะมันก็ค่าตัวมันก็แค่ 10% ของพวกนั้นนะเนาะ มันได้แค่นี้มันก็โอเคแล้วแหละนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับซื้อมาถมได้ เลี้ยงที10-20 ตัวอะไรเงี้ยก็สวยดีนะฮะ เลี้ยงตัวสองหรือจะตัวสองตัวก็ได้นะ เคยเลี้ยงในตู้ลูกค้านะครับก็ออกลูกนะลูกมันก็โตขึ้นมาเองของมันนะครับมันก็อยู่กับปลาคาร์ดินันมันก็ออกลูกออกมา ถึงมันจะลูกแค่ 4-5 ตัวเหอะแต่ เราก็ไม่ได้เอามาใส่อะไรเยอะแยะนะมันก็ออกลูกของมันได้นะ แต่ว่าเราจะต้องมีมอสมีไม้น้ำอะไรให้นิดหน่อยนะครับเขาจะได้ไปไข่แล้วก็ลูกปลาจะได้หลบได้แต่เอาจริงๆพวกคาร์ดินันอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยยุ่งกับพวกลูกปลาชนิดอื่นนะถ้ามันกินอาหาร อย่าง พอเพียงพอเหมาะนะครับคือไม่หิวอิ่ม เพราะตั้งแต่ที่ลองเพาะซิวขวานเล็กมานะฮะ มันก็โตขึ้นมาได้อยู่ในตู้คาร์ดินัน แล้วก็ไอ้คาร์ดินันมันก็ว่ายอยู่ในตู้ไอ้ลูกซิวขวานมันก็ว่ายผ่านหน้ามันก็ไม่เห็นมันจะทำอะไรนะ ไอ้พวกลูกซิวขวานเนี่ยมันจะรอที่ทางน้ำทุกๆวันนะครับ สมัยนั้นเนี่ย มันจะไม่มีอาหารผงๆเนาะ ก็ต้องบดเตตาบิดนะ ตรงทางน้ำแล้วก็พวกซิวขวานมันก็จะออกมากินนะคาร์ดินันมันก็เห็นของมันอยู่ตรงนั้นอ่ะมันก็ไม่เห็นมันจะยุ่งอะไรนะ เอาจริงคาร์ดินันเนี่ยอย่างที่บอกไง มันดูเป็นปลาแบบ เสื่องๆซื่อๆอ่ะ นะครับไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครเขานะฮะ อย่างที่บอกอ่อนๆเลยด้วยซ้ำนะ เดี๋ยวเอาแบบสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับก็เลี้ยงรวมกับปลาเล็กนะครับทั่วๆไปนะฮะ คาร์ดินัลแล้วก็พวก rosy white fin อะไรเงี้ย black phantom red phantom kitty tetra ดินสอด้วยกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ไอ้มองคอกเซียตาแดง short body ไอ้มองคอกเซียตาแดงอะไรพวกนั้นนี่หลีกเลี่ยงเลยนะครับอันนั้นหลีกเลี่ยงนะฮะถ้ามองคอกเซียคอเต้อะไรเงี้ยโอเคแต่ไอ้มองคอกเซียตาแดงที่ขายเป็นปลาราคาไม่แพงแล้วก็มีตัว short body นะไอ้ตัวนั้นหลีกเลี่ยงในการเลี้ยงในตู้ไม้น้ำนะเพราะว่ามัน เราไม่คิดจะทำคลิปแนะนำให้ด้วยซ้ำนะเพราะว่ามันกินใบอ่อนต้นไม้น้ำนะครับ เมื่อก่อนเอามาเลี้ยงปุ๊บโอ้โหแดกบิ๊กซ่าทั้งต้นเลยนะฮะโคตรเท่ลงวันเดียวบิ๊กซ่าแม่งตื่นเช้ามาบิ๊กซ่าแม่งโดนแดกเรียบนะครับขอใช้คำนี้เลยนะไม่สุภาพแต่ว่า มันเห็นภาพเลยอะ กินไม่ได้แล้วอะใช้คำเนี้ยขอใช้คำว่าอันนี้เลยดีกว่าเพราะมันหายไปเลยทั้งต้นนะฮะ แล้วก็สำหรับผู้ที่คิดจะเอาไปเลี้ยงกับเทวดานะครับขอให้ล้มเลิกความฝันและความคิดนั้นทิ้งไปซะนะครับเพราะว่ามันโดน แดกแน่นอนนะครับปลาเล็กขนาดนี้นะครับแถมตัวยาวๆนะครับโอ้โหพอดีปาก กริ๊ง กริบอร่อยนะครับ ฝรั่งเขาจะมีคำว่านะครับ common sense นี่ต้องมาจากการปลูกฝังแล้วก็การสอนนะครับ อันนี้เราก็จะปลูกฝังให้ทุกท่านนะครับ ปลาเล็กปลาอะไรก็ตามนะครับที่มันไม่ควรไปเลี้ยงกับพวกปลาใหญ่ที่มันโดนกินเนี่ยเราก็จะบอกเราก็จะปลูกฝังเอาให้มันเป็นไอ้นี่ให้ได้นะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาอะไรกันนะครับบางทีมันก็สงสารปลาเนาะ ส่วนไอ้เรื่องการดูตัวผู้ตัวเมียอะไรนะครับถามผมนะบอกตรงนะตอนนี้ดูแล้วตาลายดูไม่ออกนะครับเขาบอกว่าครีบมนกับครีบแหลมนะครับตัวผู้ตัวเมียครีบล่างนะครับ อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าที่เคยเลี้ยงมาแล้วออกลูกในตู้นี่ก็ เลี้ยงซื้อมาแบบเป็นสิบสิบตัวนะครับแล้วก็ปล่อยเข้าไปมั่วๆไปเดี๋ยวมันก็ออกลูกมาเองนะฮะแล้วก็ ตู้ควรจะมีไอตัวกันลูกกุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่มีกองฝ้าอะไรเงี้ยแล้วก็มีแต่ปลาอ่อนๆแบบพวกนีออนคาร์ดินัลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปสักพักมันก็น่าจะเกิดลูกได้เองนะครับเพราะว่าพวกนี้ไม่ไปยุ่งกันอยู่แล้วนะฮะ ก็เป็นปลาที่มันเลี้ยงง่ายมากนะครับถ้ามันไม่ได้เป็นโรคหรือเป็นอะไรมานะฮะ คิดว่าถ้าเป็นตู้ปกติ หรือว่าตู้ แย่สุดเลยก็กองฟองน้ำกองแขวนแล้ววะกองใต้กวดแล้ววะมันก็อยู่ได้แหละนะครับ มันเลี้ยงง่ายมากอ่ะคือถ้ามันไม่ได้เป็นโรคหรือเป็นอะไรมา ยังไงมันก็เลี้ยงรอดอ่ะ แล้วก็ให้อาหารให้มันถูกหลักถูกที่มันควรจะกินได้อ่ะนะครับ คิดว่าไม่น่ายากเกินความสามารถนะครับเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายจริงๆนะครับก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับก็ขอฝากไอปลาดินสอทอง ทั้งเลี้ยงง่ายทั้งไม่แพงนะครับ เอาไว้กับทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ